สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับอีเวนต์จี้ดาร์กนะ ก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้มีแต่จี้ตึงๆมาให้เราทำนะครับ โดยจะมีจี้ใหม่ที่แบบน่าทำมา 1 จี้เลยนะเพื่อนๆนะที่แบบดีมากๆเลย มีประโยชน์กับหลายตัวละครนะเพื่อนๆนะพลาดไม่ได้เลยนะครับไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเราไปชมกันเลยดีกว่าครับว่ามีจี้อะไรมาเลหลังกันบ้าง และมีจี้ใหม่เป็นจี้อะไรกันบ้างครับ Let's go มาเริ่มกันที่จี้แรกเลยนะครับเพื่อนๆนะนั่นคือจี้ดาร์กโดนลูกอมวาเลนไทน์นะครับจี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นจี้3ความสามารถนะซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นจี้ที่เหมาะกับทุกตัวละครมากๆเลยนะครับยิ่งเป็นตัวละครที่แบบมี skill ขโมย marble ในตัวนะครับเพื่อนๆนะยิ่งทำให้จี้ชิ้นเนี้ยโคตร god นะครับเพื่อนๆนะถ้าเอาไปเล่นกับพวกสายขโมยเงินนะครับซึ่งมี skill แลนพุดหรือว่าโดนก๊อปปี้นั่นเองนะเพื่อนๆนะซึ่งไอ้ skill แลนพุดหรือว่าโดนก๊อปปี้เนี่ยเพื่อนๆนะในกรณีที่แบบเราได้เล่นคนที่2นะครับจะเป็นการกดดันฝั่งตรงข้ามนะไม่สร้าง landmark นะเพราะว่าถ้าฝั่งตรงข้ามสร้าง landmark เนี่ยไอ้ skill แลนพุดของเราเนี่ยมันมีโอกาสติดนะครับเพื่อนๆนะซึ่งทำให้เราเนี่ยที่เล่นคน2เนี่ยสามารถเล่นได้ง่ายมากสามารถจัดการฝั่งตรงข้ามได้ในทันทีเลยนะครับเพราะว่าเรามี landmark ขึ้นมาแล้วโดยที่เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยเพื่อนๆซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆครับเป็นการกดดันฝั่งตรงข้ามได้ดีมากๆครับ skill นี้นะแล้วก็จะมี skill ป้าย stop นะครับซึ่งให้เปอร์เซ็นต์มาถึง 70% เลยนะ skill เนี้ยบอกเลยว่าเป็น skill ทีเด็ดนะครับซึ่งทำให้การเล่นของเรานั้นเล่นง่ายขึ้นมากๆนะเพื่อนๆนะสามารถเซตตำแหน่งการทอยทั้งไปข้างหน้าและไปข้างหลังได้ง่ายมากๆโดยที่ตัวละครของเรานั้นจะไม่ถูก skill เนรเทศนะครับ skill เนรเทศก็คือไอ้พวก skill ใบเหลืองใบแดงนั่นแหละที่แบบทำให้เรา warp ไม่ได้นะครับเพื่อนๆนะซึ่งไอ้ป้าย stop เนี่ยหรือป้ายหยุดเนี่ยนะมันทำให้เราแบบไม่ต้อง warp พร่ำเพรื่อนะครับเพื่อนๆนะซึ่งทำให้เราสามารถเก็บการ warp ของเราไว้ใช้ในเวลาจำเป็นนะครับจะได้แบบไม่ต้องเสียการ warp ไปฟรีๆนะครับเพื่อนๆนะยิ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบเล่นด่านที่แบบวางหลุมดำที่เกาะร้างไม่ได้นะแล้วเพื่อนๆเนี่ยมี skill ป้าย stop นะหรือว่าป้ายหยุดเนี่ยเพื่อนๆจะได้เปรียบฝั่งตรงข้ามมากๆนะครับเพราะว่าฝั่งของเราอ่ะจะไม่ได้ warp พร่ำเพรื่อนะครับเพื่อนๆนี่จะเป็นข้อได้เปรียบมากๆนะครับสำหรับคนที่แบบนำป้าย stop ไปเล่นในด่านพวกนี้นะครับเพื่อนๆนะสำคัญมากๆนะครับต่อไปนะครับเพื่อนๆนะจะเป็น skill ที่3นะครับนั่นก็คือ skill ขังคุกนะครับก็ต้องบอกเลยว่าณปัจจุบัน skill ขังคุกเป็น skill สุดยอด meta แห่งการโจมตีเลยนะครับเพื่อนๆนะไม่ว่าเพื่อนๆจะเอาตัวละครเก่าหรือไม่ไปถ้าเพื่อนๆมี skill เนี้ยเพื่อนๆสามารถการันตีชัยชนะได้แล้วประมาณ 90% นะครับถ้าเพื่อนๆสามารถทำให้ฝั่งตรงข้ามนั้นโดนขังสำเร็จนะครับเพื่อนๆยิ่งณปัจจุบันเนี่ยมี skill โจมตีอย่างการขโมย marble นะครับเพื่อนๆนะถ้าเราใส่ไปกับการขังคุกเนี่ยจะทำให้เราแบบโอ้โหชนะง่ายมากเพื่อนๆฝั่งตรงข้ามโดนเข้าไปเนี่ยถึงกับต้อง auto เลยนะเพื่อนๆนะเพราะว่าตายแน่นอนเพื่อนๆร้องขอชีวิตอะ <laughs> จี้ต่อไปนะครับเพื่อนๆนั่นก็คือจี้ดาร์กโลซูเปอร์ลูกอมวาเลนไทน์นะครับก็ต้องบอกเลยว่าจี้เนี้ยเกิดมาเพื่อตระกูลน้องมันวอทุกสีเลยนะครับเพื่อนๆนะให้มาถึง3ความสามารถตึงๆสำหรับน้องมันวอโดยเฉพาะเลยนะครับเพื่อนๆนะทั้งโล่สีทองทั้ง skill รถบัสนะที่แบบพุ่งไปข้างหน้า6ช่องนะครับเป็น skill ทีเด็ดที่แบบทำให้น้องมันวอนั้นเก่งมากๆนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมี skill ยกเว้นค่าผ่านทางถึง2ครั้งนะครับเพื่อนๆนะซึ่งแบบโอ้โหสร้างมาเพื่อน้องมันวอทั้งนั้นเลยนะเพื่อนๆนะใครที่เป็น main น้องมันวอนะอย่าพลาดนะครับจี้นี้นะ ต่อไปนะครับเพื่อนๆจะเป็นจี้ดาร์กหมวกราชาที่ถูกเนรเทศนะครับจี้เนี้ยเป็นจี้ที่แบบสำคัญมากๆนะครับเพื่อนๆจะต้องมีติด ID อย่างน้อย1ใบนะครับเพื่อนๆนะเป็นจี้หมวกที่แบบเอาไว้เล่นกับจี้เกาะลอยฟ้าโลซูเปอร์ได้อย่างลงตัวนะครับเพื่อนๆก็ต้องบอกเลยว่าจี้ทั้ง2จี้เนี้ยเกิดมาคู่กันจริงๆนะครับเพื่อนๆใครที่มีเกาะลอยฟ้าโลซูเปอร์อยู่แล้วแล้วยังไม่มีหมวกเนรเทศนะครับต้องรีบจัดนะครับเพื่อนๆนะจี้ต่อไปนะครับเพื่อนๆนะจะเป็นจี้ดาร์กบ้านลูกอมวาเลนไทน์นะครับก็ต้องบอกเลยว่าจี้เนี้ย ไม่ต้องไปอ่าน skill มันครับแล้วก็ไม่ต้องไปทำมันด้วยครับปล่อยผ่านไปเลยครับเพื่อนๆนะ <laughs> ต่อไปนะครับเพื่อนๆจะเป็นจี้ดาร์กจรวดลูกอมวาเลนไทน์นะครับจี้เนี้ยจะเป็นจี้เดียวกับจรวดทิ้งระเบิดนะครับเพื่อนๆนะแต่เป็น skin ที่แบบสวยมากๆนะครับเพื่อนๆนะใครที่ยังไม่มีจี้จรวดทิ้งระเบิดนะครับแนะนำให้ทำจี้นี้ทันทีเลยนะครับเพื่อนๆนะเป็นจี้ที่แบบทั้งตั้งรับทั้งโจมตีในเวลาเดียวกันนะครับมีทั้ง skill ปาระเบิดมีทั้ง skill ยกเว้นค่าผ่านทาง2ครั้งนะครับมีทั้ง skill เนรเทศนะครับ3ความสามารถตึงๆเลยนะครับเพื่อนๆนะ บางตัวละครนี้เอาไปเล่นกับจี้ชิ้นนี้นะครับผมบอกเลยว่าโคตร god นะครับเพื่อนๆเช่นตัวละครอย่าง President Ko พระอภัยมณีทั้ง2เวอร์ชันหรือไม่ว่าจะเป็นเมเรียลก็ตามนะครับมันจะมีบางเซตจี้นะครับที่สามารถใช้กับตัวละครเหล่านี้ได้อย่างลงตัวนะครับเพื่อนๆนะ แนะนำเลยครับจี้ชิ้นนี้อย่าพลาดนะครับเพื่อนๆต่อไปนะครับเพื่อนๆนะจะเป็นออปจี้เปอร์เซ็นต์ตึงๆเลยนะครับอย่างออปตัดการ์ดนางฟ้าเนี่ยสายล้มสายอัญเชิญทั้งหลายนะครับใครที่ชอบเล่น President Ko หรือว่าพระอภัยมณีหรือว่าโดยอนหรือว่าสายล้มต่างๆนะครับควรจะมีอันนี้ไว้นะครับนะเปอร์เซ็นต์สูงที่สุดในเกมนะครับ 80% นะ ต่อไปนะครับเพื่อนๆนะออฟออกเกาะ 80% นะครับออฟเนี้ยสำคัญมากๆเลยนะในกรณีที่เราไปเจอพวกตัวละครที่มี skill ส่งไปเกาะล้างนะครับเพื่อนๆนะ จะทำให้เราแบบไม่เสียเปรียบพวกตัวละครเหล่านี้มากจนเกินไปนะครับถือว่าเป็น skill ที่แบบ ช่วยชีวิตเราได้นะครับในยามคับขันนะครับเพื่อนๆนะต่อไปนะครับเพื่อนๆนะออฟล็อกเมืองคูณ 40% นะครับอันนี้คือเปอร์เซ็นต์มาตรฐานแล้วนะครับปัจจุบันนะต้องเป็น 40% อย่างต่ำนะครับเพื่อนๆใครที่ชอบเล่นสายล้มนะครับอย่าพลาดนะครับเมืองท่านต้องแพงนะครับไม่งั้น อย่าเรียกว่าสายล้มเลยครับเหมือนเอามือไปสะกิดนะเพื่อนๆนะ <laughs> ต่อไปนะครับเพื่อนๆนะจะเป็นออฟเจาะฟอง 45% นะครับนับว่าเป็นเปอร์เซ็นต์มาตรฐานไปแล้วนะครับใครที่ชอบใส่จี้ตระกูลยกเว้นค่าผ่านทางนะครับเพื่อนๆนะเพื่อนๆจะต้องมีออฟนี้แถมไปด้วยนะครับเพื่อนๆมันจะเป็น combo คู่กันนะครับเอาง่ายๆอีกฝั่งแบบกำหมัดนะเพื่อนๆเพราะว่าเราอึดมากๆนะครับเพื่อนๆนะทั้งเจาะฟองทั้งยกเว้นค่าผ่านทางโหกว่าจะตายเพื่อนๆอีกฝั่งรำคาญอ่ะผมบอกเลยต่อไปนะครับเพื่อนๆนะจะเป็นออฟยกเว้นค่าผ่านทางนะครับ1ครั้งนะซึ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงที่สุดตั้งแต่ในเกมมีมาเลยครับออฟนี้นะเปอร์เซ็นต์ 60% นะออกแค่ครั้งเดียวทำให้เราสามารถพลิกเกมได้เลยนะครับเพื่อนๆนะสำคัญมากๆนะครับควรมีนะครับถือว่าเป็นออฟ rare ได้เลยนะ 60% เนี่ย ต่อไปนะครับเพื่อนๆนะเป็นออฟยกเลิกการเรียกนะครับออฟเนี้ยโคตรสำคัญนะครับเพื่อนๆนะณปัจจุบันนะเพราะว่าถ้าเราไปเจอฝั่งตรงข้ามที่เป็นโดยอนที่มี skill สไลด์เกตหิมะนะครับเพื่อนๆนะไอออฟเนี่ยช่วยได้เยอะเลยและก็ถ้าฝ่ายตรงข้ามมีจี้ตระกูลบัตรเชิญทั้งหลายนะครับนะหรือว่า skill ตระกูลเรียกทั้งหลายเนี่ย ไอออฟเนี้ยช่วยได้โคตรเยอะนะครับเพื่อนๆนะทำให้เราอึดถึกทนมากๆครับเปอร์เซ็นต์ 40% เนี่ยออกโคตรบ่อยนะครับเพื่อนๆนะต่อไปนะครับเพื่อนๆเวลาเพื่อนๆ login เข้ามาในเกมนะวันนี้นะเพื่อนๆอย่าลืมรับอันนี้ในกล่องจดหมายนะครับเพื่อนๆมันจะอยู่ในช่องอีเวนต์นะครับเพื่อนๆนะเนี่ยเพื่อนๆก็เลื่อนลงมาหาดูนะ พอรับแล้วนะเพื่อนๆนะเพื่อนๆก็มากดเริ่มภารกิจได้เลยนะครับเนี่ยเพื่อนๆก็ login เล่นเกมเล่นชนะเนี่ยวนไปนะเพื่อนๆนะแล้วเพื่อนๆก็เอาไอ้พวกวัตถุดิบเนี่ยที่ได้มาเนี่ยไอ้พวกจี้เนี่ย เอามาแลกเนี่ยเพื่อนๆเอามาแลกเนี่ยเป็นจี้เนี่ยไอ้ลูกกวาด S เนี่ยแล้วก็มาแลกของรางวัลเนี่ยเพื่อนๆ500เพชร800เพชร1,500เพชรเนี่ยเพื่อนๆนะเก็บสะสมนะครับ พยายาม login ให้ครบทุกวันนะครับสำคัญมากนะครับเพื่อนๆนะ ได้เพชรง่ายๆเลยนะก็สรุปเลยนะครับเพื่อนๆนะสำหรับผมนะจี้โดรนลูกอมวาเลนไทน์เนี่ยเป็นจี้ the best ในอีเวนต์นี้เลยนะครับการทอยการเล่นของเรานั้นสามารถเซตตำแหน่งได้เลยนะครับเพื่อนๆนะทำให้เล่นง่ายขึ้นมากๆนะครับเพราะว่าส่วนตัวแล้วเป็นคนที่ชอบเล่นด่านที่วางหลุมดำเกาะร้างไม่ได้นะครับเพื่อนๆนะไอจี้ป้าย stop ทั้งหลายแหล่เนี่ยมันจึงสำคัญมากๆนะครับเพื่อนๆทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเพชรเป็นสิ่งที่หายากนะครับเพื่อนๆนะช่วงนี้อีเวนต์จี้ดาร์กแม่งมาที่ๆเลยนะครับเพื่อนๆนะพยายามทำแต่จี้ที่จำเป็นนะครับขาดเหลืออะไรก็ค่อยทำนะครับเพื่อนๆนะ <laughs> ไม่งั้นเพชรหมดนะครับเพื่อนๆนะบอกเลยชิบหายแน่นอนเกมมันเหลี่ยมนะมันรู้ว่าแบบ มันต้องขายระบบ EVO นะครับเพื่อนๆนะมันจึงเลยผลิตจี้ดาร์กออกมาไม่หยุดเลยนะครับเพื่อนๆนะเพื่อนๆต้องระวังกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับหอมปากหอมคอนะครับเพื่อนๆนะฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากช่องผมนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย